สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ซึ่งเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศนะคะ หรือว่ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย ซึ่งจะลงแข่งขันกันเป็นนัดแรกค่ะ ในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาร์เซนอลซึ่งผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะเรอัลมาดริดจากสเปนมาประตูรวม ห้า ประตูต่อหนึ่ง ลงสนามพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ โดยปารีสแซงต์แชร์แมงผ่านเข้ารอบมาด้วยการชนะแอสตันวิลล่าประตูรวม ห้า ประตูต่อ สี่ โดยจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา สองนาฬิกาค่ะ คืนวันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาร์เซโลนาซึ่งผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะดอร์ทมุนด์มาประตูรวม ห้า ประตูต่อ สี่ ลงสนามพบกับอินเตอร์มิลานนะคะ โดยอินเตอร์มิลานผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกประตูรวม สี่ ประตูต่อ สาม คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา สองนาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหว ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ